นี่ไม่ใช่รังของสัตว์ประหลาดจากต่างดาว แต่มันเป็นแค่รังผึ้งที่เป็นผึ้งกินเนื้อ ผึ้งแร้งหรือว่า Vulture Bee เป็นผึ้งสายพันธุ์อเมริกาใต้ที่ไม่มีเหล็กใน และไม่ชอบกินน้ำหวานจากดอกไม้ แต่พวกมันจะกินพวกเนื้อสัตว์เน่าเสียสมกับชื่อของพวกมัน แต่ก็ยังสามารถผลิตน้ำผึ้งจากการกินเนื้อได้อีกด้วย ในขณะที่ผึ้งทั่วไปจะเก็บน้ำหวานและละอองเกสร แต่ผึ้งแร้งจะถูกวิวัฒนาการให้กินเนื้อสัตว์ที่เน่าเปื่อยโดยใช้เอนไซม์ย่อยโปรตีนจากซากสัตว์ พวกมันจะกัดและขูดเนื้อออกมาก่อนที่จะคลุกเคล้าไปกับเอนไซม์ของตัวเองและเก็บไว้ในรัง ส่วนรังที่ดูราวกับรังของสัตว์ประหลาดชวนสยองนี้ เป็นรังเลี้ยงผึ้งท้องถิ่นของชาวบราซิลครับ ในขณะที่ตามธรรมชาติผึ้งแร้งจะสร้างรังในโพรงต่างๆ เช่น โพรงไม้ โพรงในดิน และอาจเข้ายึดรังปลวกที่ถูกทิ้งร้าง หรืออาจทำรังบนต้นไม้หรือกิ่งไม้สูงก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งในรังนี้เองที่พวกมันใช้เก็บน้ำผึ้งเนื้อที่มีลักษณะข้นหนืดและมีรสเปรี้ยวคล้ายกับโยเกิร์ต เนื่องจากมีแบคทีเรียที่ช่วยย่อยสลายเนื้อ และก็ยังไม่เป็นที่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าปลอดภัยสำหรับมนุษย์ เพราะอาจมีแบคทีเรียที่อันตรายที่มาจากกระบวนการผลิตน้ำผึ้งก็ได้ และสำหรับใครที่สงสัยว่านี่มันรังของชันโรงหรือเปล่า แล้วชันโรงเกี่ยวอะไรกับผึ้งแร้งกันแน่ จริงๆแล้วชันโรงหรือว่า stingless bee ก็คือผึ้งที่ไม่มีเหล็กใน ซึ่งชันโรงเป็นคำเรียกรวมๆแบบกว้างๆครับ ชันโรงมีอยู่ประมาณ หกสิบแปด สกุล หรือ สี่ร้อยถึงห้าร้อย สายพันธุ์เลยทีเดียว ถ้าจำแนกชั้นทางวิทยาศาสตร์ ชันโรงก็คือเผ่าเมลิโพนินี ในเผ่าเมลิโพนินีก็มีสกุลหนึ่งที่ชื่อว่าทริโกนา และในสกุลทริโกนาก็มีสกุลย่อยที่ชื่อว่าทริโกนาเหมือนกัน และภายในสกุลย่อยทริโกนานี่แหละครับ ที่มีผึ้งแร้งอยู่ทั้งหมด สาม สายพันธุ์ด้วยกัน และก็เป็นผึ้งชนิดเดียวที่รู้จักกันว่าเป็นผึ้งที่กินซากสัตว์ที่ตายแล้ว ดังนั้นถ้าถามว่าผึ้งแร้งหรือว่า Vulture Bee เป็นชันโรงใช่หรือไม่ คำตอบก็คือ ใช่ครับ เป็นชันโรงชนิดหนึ่ง แต่ไม่ใช่ชันโรงที่เราพบเห็นกันในไทยนะครับ มันคนละสายพันธุ์กัน